กันที่วงการเพลงกันบ้างนะคะสำหรับ 4 หนุ่มนักดนตรี เฮลเมทเฮด ก็ขอส่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดเอาใจคนอกหักช้ำรักกับเพลงที่มีชื่อว่า เอ็มตี้ รูม ซึ่งพวกเขาการันตีเลยว่าไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังแน่นอนค่ะ
ฝืนถ้ามันเจ็บ อย่ารั้งถ้ามันเหนื่อย
พร้อมส่งซิงเกิลใหม่ตอกย้ำอารมณ์คนเศร้าอีกครั้งนะคะสำหรับจิ้งชตารัตน์เดียวสุวีระซัมสดายุและนัท ณัฐพงศ์4หนุ่มจากวง เฮลเมทเฮด กับผลงานเพลงล่าสุดอย่าง เอ็มตี้ รูม ที่ถ่ายทอดในจังหวะช้าๆซึ้งๆกินใจคนอกหักโดยจะสื่อให้เห็นถึงอารมณ์ของคนที่กำลังบอกลาความสัมพันธ์รักบนโลกออนไลน์ด้วยการ Read หรือว่า Left Chat ไม่ตอบอะไรนะคะซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับการบอกเลิกเพื่อไม่ให้ทุกอย่างแย่ไปกว่านี้ซึ่งพวกเขาทั้ง4คนก็ขอขอบคุณไปยังแฟนๆที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในทุกๆผลงานที่ผ่านมารวมไปถึงเพลงล่าสุดนะคะที่มียอดวิวเข้าชมมิวสิกวิดีโอมากมายพร้อมทั้งแง้มให้ฟังด้วยว่าปลายปีนี้จะมีอัลบั้มเต็มออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วก่อนจะย้ำว่าหากใครที่อยากจะรู้วิธีการบอกลาของวง เฮลเมทเฮด ต้องไปติดตามในเพลง เอ็มตี้ รูม ค่ะ
ท้ายก็ไม่เหมือน
เนื้อหาก็เป็นเพลงอกหักซึ้งๆอีกแล้วนะฮะ
จิโกะอกหัก
จิโกอกหักนะฮะก็เป็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน
ลาย
ใน LINE นะครับผมก็เป็นการ ตัดความสัมพันธ์ใน LINE ฮะโดยการ left chat ออกจากห้องที่คุยกัน ก็จะเหลือแค่เราคนเดียวแล้วก็
จะขึ้นเป็น Empty Room พี่เป้วงไม้เขามาช่วย
เป็นห้อง ว่าง
แต่งเพลงให้ครบสมบูรณ์
เล่าเรื่องต่อจากเพลง Instagram และเพลง Unfriend แต่ว่าเหมือนกับว่าเราเริ่มเปิดตัวละครใหม่แล้วมีคู่ใหม่มา แต่ว่ามันก็มีการเชื่อมโยงกับคู่เก่าอยู่ครับผมก็เหมือนเป็นซีรีส์เดียวกันครับ
ปลายปีนี้เราจะมีอัลบั้มเต็มนะครับ ซึ่งอัลบั้มเต็มก็จะมีหลายรสชาติ มีทั้งเพลงเร็ว พูดถึงเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนผลงานของพวกเรานะฮะค่อนข้างเกินคาดมากทีเดียวครับเพลงนี้ก็ยังไงก็อยากจะให้ติดตามผลงานต่อไปครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ